เอานะครับผมนะฮะก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับผมรบกวนช่วยกด Subscribe Channel TNT Channel ด้วยนะครับผมนะ Channel นี้ก็ทำเกี่ยวกับ Minecraft Pocket Edition นั่นเองนะเป็นแนวสอนสร้างอะไรต่างๆนานานั่นเองนะครับผมนะฮะ เอาในครับผมนะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะฮะวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะครับผมนะฮะวันนี้ผมจะมารีวิว Add-on อีกแล้วนะครับผมนะเป็นเกี่ยวกับ NPC นะครับผมนะฮะ NPC นักรบอะไรประมาณนั้นเลยนะครับผมนะซึ่งมันเป็นการวิวัฒนาการของ NPC หรือเปล่านะฮะก็หลังจากที่มันวิ่งหนีแต่ซอมบี้นะตอนนี้มันหันมาจับดาบจับไม้จับมือกันสู้กันแล้วในเช้าผมนะฮะ ก็มันจะมี นี่นะนี่ก็เป็นเผ่าพันธุ์นักรบในเช้าผมนะนี่ก็เป็นชาวบ้านธรรมดานั่นเองในเช้าผมนะนี่ก็ชาวบ้านธรรมดานี่ก็เป็นนักรบนะฮะซึ่งมันจะมีแบบธนูด้วยนะฮะชาวบ้านแบบนี่ไงเนี่ยนะฮะนี่แบบธนูนะสุดเจ๋งเลยทีเดียวในเช้าผมนะผมจะขอเสก มันจะทำการสุ่มนะไอ้แค่นักรบมึงไม่ออกมาไว้สัตว์ นี่นะออกมาสองตัวในเช้าผมนะผมจะลองปล่อยซอมบี้ดูนะ เดินกระทืบแน่สัตว์โดนกระทืบแน่ เอาเฮียแม่งตีกันเองละ <laughs> ไอ้เฮียแม่งตีกันเองเฉยนะสงสัยไอ้ตัวธนูเมื่อกี้มันยิงไปโดนไอ้ ตัวดาบนะครับผมนะมันก็เลยแบบมีเรื่องกันเลยนะฮะ เอาไงล่ะเอาไงล่ะซอมบี้เยอะนะเว้ยซอมบี้เยอะซอมบี้เยอะบอกแล้วมาเยอะมาเยอะ แม่งโดนลุมกระทืบเลยใช่ไหมเอาชิบหายแล้ว เร็ว NPC ต้องการนักรบเร็วออกมาออกมา ออกมา ประจันบานกันแล้ว <laughs> นี่กูมาเล่นเฮียอะไรวะเนี่ยนะฮะก็โอเค โอ้โห ใครชนะใครชนะซอมบี้หรือ NPC เนี่ย เอาแล้วนะจังหวะนี้พลธนูนะครับการไล่ยิงซอมบี้นะฮะ ตายห่าหมดเลยในเช้านะก็สำหรับคลิปนี้นะต้องขอลากันไปก่อนนะสำหรับลิงก์โหลด add-on นี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยในเช้าผมนะฮะก็ต้องขอลากันไปก่อนนะ bye สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด Subscribe ตรงกลางนี่เลยนะครับผมที่เป็นรูปโลโก้ของผมนะครับผมสำหรับใครที่อยากดูคลิปเก่าๆของผมนะสามารถดูได้เลยนะครับผมซ้ายขวาตรงนี้เลยนะครับผมนะก็ไปดูกันเลย